สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับศิลปินนะคะ ชาวไทยนะคะที่ถือว่า go inter แล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ถ้าอย่างเกาหลีเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงไปถึงแบมแบมลิซ่าหรือว่ามินนี่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ข้ามฟากไปพูดถึงฝั่งจีนกันบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะพูดถึงเนเน่นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะคะก็น่าจะรู้จักเนเน่นะคะ เพราะว่าตอนที่ประกวดในรายการ Survival เนี่ยก็ถือว่าฮิตมากๆ แล้วก็เป็นกระแสไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเห็นผ่านหน้าไทม์ไลน์ของอินเทอร์เน็ตสื่อต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับเนเน่กันนะคะ ซึ่งเนเน่นะคะเขาก็มีชื่อจริงว่าพรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์นะคะ ก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดสาขาการออกแบบสื่อสร้างสรรค์นั่นเอง ซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ชอบการร้องเพลงชอบการเต้นมาแต่เด็กๆนะคะ ซึ่งเธอก็เคยบอกว่าความฝันสูงสุดของเธอเนี่ยก็คือ อยากที่จะเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จไปไกลถึงต่างประเทศ แล้วนั่นเองนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมุ่งหน้าล่าฝันของเธอนะคะ จนมาเป็นศิลปินที่โด่งดังระดับโลกอย่างทุกวันนี้นะคะ กว่าที่เนเน่เนี่ยจะได้กลายเป็นตัวแทนของสาวไทยทั้งประเทศนะคะ แล้วก็ได้ไปฝึกฝนทักษะแล้วก็โชว์ความสามารถของเธอที่ประเทศจีนเนี่ย เธอเองนะคะก็เริ่มตามหาความฝันตั้งแต่ตอนอายุ สิบห้า เท่านั้น โดยเริ่มแรกนะคะ เธอเนี่ยก็ได้เข้าประกวดแล้วก็เข้าแข่งขันในรายการ True Academy Fantasia Season สิบ นะคะ ตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเอง ซึ่งนั่นนะคะก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้จักเธอในชื่อของเนเน่ เอ เอฟ สิบ นะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นเวทีแรกนะคะที่ทำให้เธอเนี่ยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ถือเป็นการสร้างฐานแฟนคลับในตอนนั้นนะคะ ต่อมาเนี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เธอก็ได้เริ่มต้นเส้นทางของการเป็นศิลปินอีกครั้งหนึ่งอย่างเต็มตัวนะคะ ในฐานะสมาชิกวง Milkshake ภายใต้สังกัด Hola Society ในเครือของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะ ซึ่งวงนี้นะคะก็ได้รวบรวมเอาสาวๆมากความสามารถกับคาแรคเตอร์สุดจี๊ดห้าคนไว้ด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนที่อยู่ใน Milkshake นะคะก็ถือว่า มีกระแสอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นวงที่มีเพลงไม่ซ้ำกับใครนะคะ แล้วก็ด้วยสไตล์เพลงแล้วก็คาแรคเตอร์ของสมาชิกในวง ก็ถือว่าเป็น ถูกใจชาวไทยอยู่นะคะในตอนนั้น แล้วก็สำหรับผลงานล่าสุดของเธอนะคะ ที่หลายๆคนก็จะได้เห็นอยู่ที่เป็นผลงานไทยนะคะ ก็คือการที่เป็นหนึ่งในนักแสดงซีรีส์อย่างเพราะเราคู่กัน Together the Series นะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ฮอตฮิตมากๆนะคะ ก็ถือว่าโด่งดังนะคะ ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็รู้จักเนเน่มากขึ้นจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ซึ่งนอกจากงานที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะ เนเน่เองก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ งานนักแสดงนำภาพยนตร์ต่างประเทศอย่างภาพยนตร์เวียดนามนั่นเองนะคะ แล้วก็ภาพย-ภาพยนตร์จีนด้วย ซึ่งเนเน่นะคะก็ได้ไปชิมลางฝีมือในการแสดงภาพยนตร์ในต่างประเทศนะคะ ทั้งสองเรื่องเลย และในที่สุดนะคะ ตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เนเน่นะคะ เธอเนี่ยก็ได้ อ่า ไปที่ประเทศจีนเพื่อเข้าร่วมแข่งขันนะคะ เพื่อที่จะทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อในภาษาจีนนะคะว่า Zhang naixin นะคะ เธอเนี่ยก็ได้รับการคัดเลือกจนได้เป็นเด็กฝึกใน หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะคะ ที่เข้าร่วมในรายการช่วง สองพันยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งรายการนี้นะคะ ถือว่าเป็นรายการวาไรตี้ที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีของ Tencent Video นะคะ ภายใต้การดูแลแล้วก็การฝึกสอนของโค้ชที่มีชื่อเสียงถือว่าโด่งดังมากๆในเอเชียถึง สี่ คนนะคะ ซึ่งตอนนั้นโค้ชเนี่ยก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็ ถ้าพูดชื่อไปทุกคนก็ต้องรู้จักนะคะ อย่างเช่น ลู่หานหรือว่าเทาจาก เอ็กโซ นะคะ หรือว่าวิกตอเรียนั่นเองจากสมาชิกวง เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ในตอนนั้นที่ถือว่าเป็นโค้ชในรายการนะคะ ซึ่งเนเน่เนี่ยก็ได้โชว์ความสามารถผ่านทางรายการนะคะ ด้วยการร้องเพลงของเธอที่มีทักษะการร้องเพลงที่ยอดเยี่ยมนะคะ จนทำให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันรวมทั้งกรรมการเนี่ย แล้วก็แฟนๆนะคะ ต่างส่งใจเชียร์เธอเพื่อให้เธอเนี่ยได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่ได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ แล้วความฝันของเธอนะคะก็เป็นจริงนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยหลังหลังจากเข้าร่วมรายการทำ mission ต่างๆนะคะ แสดงโชว์ต่างๆเนี่ย เธอก็ได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันนะคะ ที่ ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง อิ่งถังเสี่ยวหนีชานหลิงซานนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ three hundred three Born Born Girl นั่นเองนะคะ ซึ่งเธอนะคะตอนนั้นก็ได้คะแนนโหวตอยู่ลำดับที่ห้านะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเธอก็เรียกได้ว่า เดินทางตามความฝันมาจนสำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนอายุ สิบห้า เนี่ยความฝันของเธอคือได้เป็นศิลปินที่โด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ ซึ่งวันนี้นะคะ เธอก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองได้อย่างสำเร็จแล้วนะคะ ด้วยความที่พยายามมุ่งมั่นของเธอนะคะ จนมาถึงวันนี้ ถึงแม้ว่าต้องใช้ระยะเวลามากมายนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็ล้วนเป็นประสบการณ์ให้สำหรับเนเน่นะคะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะก็เธอก็ถือว่าโด่งดังมากๆอยู่ที่จีนนะคะ รวมทั้งไทยด้วยนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างให้การ support แล้วก็เป็นกำลังใจให้เธออยู่เสมอนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับใครเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ